สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากหลาย ๆ คนได้หลับได้นอนเราก็ยังไม่ได้หลับได้นอนนะครับ แล้วก็ยังทำหน้าที่ของเราอยู่ ครับ
สวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ
เป็นยังไงครับเมื่อยบ่ครับเมื่อยนี่ที่
สุดยอดครับเบิดแฮงแล้วครับหัวหน้า
เมื่อยน้ำมันโบกรถหรือว่าเมื่อยน้ำปั่นบาคาร่าครับ
เรื่องสองครับ
หัวหน้าทองคุณเป็นไงครับหัวหน้าทองคุณ
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เมื่อยคือกันครับ แต่หลายมื้อแล้วครับ
สู้บ่ครับสู้บ่
สู้ครับสู้
สู้ครับผม
ก็สู้คือเก่าครับ ตอนนี้ก็
เหลือ ระยะทางยังอีก
ตอนนี้ก็
ยาวไกล
ตอนนี้ ตอนนี้ก็สบายหน่อยเพราะว่าวุ่นเพราะว่าเขามาอยู่สนามสนามจอดเสริมครับบ่ปวดหัวกับเสียงไหมครับ สบายสบายครับ ม่วนกุ๊บเลยครับผม ม่วนกุ๊บเลยครับ งานเข้าดาวนะครับ หนาแน่นต่อเนื่องครับผม หัวหน้ากับบ่ไปใช้ครับหัวหน้ากับบ่ไปใช้หัวหน้าก็สู้คือกัน เอาแล้วครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าตบทิปแล้วครับอ๋อขอบคุณครับผมเออ
โมเมนต์คนละใบโอ้
เอ
คนละใบบ่
สู่บ่ถอยกันครับหัวหน้ากับสู่บ่ถอยครับถึงไหนถึงกันเนี่ยกันครับนี่ครับหัวหน้า
ผมเลยผมเลย
หัวหน้าเจ็ดสองศูนย์
โอ้ยว่าแม่นคนละใบ
มันทั่วท้อง
สู่บ่ถอยกันครับ
เล่นเล่นหัวหน้าไม่เป็นไร สบายอยู่แล้วผม
สู้ไม่ถอยรอนับ
จอดรถนะครับสำหรับลูกค้าต้องการที่จอดรถนะครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวเข้ามาเลย
ถอยหลัง ปีใหม่ครับ ก่อนครับสำนีก่อน
เขาดาวนะครับเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับเลี้ยวเข้ามาเลย ตอนนี้ลานจอดรถของเราเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับ
รถหลายครับรถหลายรถเยอะครับ
เลี้ยวเข้าลานจอดรถทางด้านนี้นะครับสำหรับลูกค้าต้องการจอดรถนะครับด้านในยังมีพื้นที่ว่างนะครับ
ขมักเขม้นอย่างต่อเนื่องครับ
จอดรถนะครับเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับจอดรถเลี้ยวเข้ามาเลย
ขมักเขม้นต่อเนื่องครับ
ตอนนี้ด้านในของเรายังว่างอยู่นะครับ
ก็สิถึงเวลาเข้าดาวแล้วครับก็จะนับถอยหลังแล้ว
เลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวเข้ามาเลย
ทีมงานนั่นก็ยังเข้มงวดเข้มข้นอยู่นะครับ
สำหรับลูกค้าต้องการที่จอดรถนะครับที่จอดรถนะครับเลี้ยวเข้ามาเลยครับเลี้ยวเข้ามาเลย
ต่อเนื่อง บ่ย่อถอยครับ
ตอนนี้ลานจอดรถของเราเต็มหมดแล้วนะครับเต็มหมดแล้ว
สำนีก่อนเด้อครับสำนีก่อนเด้อ
สำหรับลูกค้าหาที่จอดรถอยู่นะครับก็เลี้ยวเข้ามาเลยได้เลยนะครับ
ไปเหตุงานต่อซอย
สำหรับลูกค้าหาที่จอดรถอยู่นะครับ
ทีมงานกันครับ อันไหนครับ